เออไอ้เหี้ยมัน
ไข่เนี่ยไข่ อะไรของช่างรักลงเลยที่ลูกดอกไข่
ตรงกลางนี้มันเป็นขยะหรือเปล่าผมว่า
ไข่
โอ้ไข่เก่าเหรอ
เนี่ยหลักไข่นู่นเนี่ย
ผมยัง ไข่เก่าที่ลงไอ้นี่ไว้เนี่ยลงขวางไว้ครั้งก่อน
อ๋อ แล้วไอ้ตัวเมื่อกี้ไม่มาเลยวะนะ
ดูดิ
ผมว่ามันต้องเลาะมาแน่แหละ
ดูดีๆนะโฟฝั่งนู้นเปล่า
ป่ามันยิงเห็น
ตาย
ไหนพี่เปียกวะ
ใกล้จะถึง
โอ้กำลังนู่น
ก้าว
โดฮะติด
ลงเหยียบปั๊บ ไอ้ชาติไปแล้ววะ
ติดอยู่ฮะ ให้ซ้ำพอดีมันไกลยิงกันไม่ถึงก็เลยต้องพี่เปียกต้องลงมันติด
เอาไข่มาด้วย
นู่นนะอาสา
ไม่รู้ใจยังก็บอกให้เอาเรือ
อาสา
บอกให้เอาเรือจะให้เอาเรือ
ก็ไอช่อนปลาช่อนปลานิลปลาชะโดล่องขึ้นมาสวนน้ำขึ้นมา
เอามาจอดรอ
แล้วก็ได้ขึ้นมากันปลาโดสองสามตัวแล้วปลาช่อนปลานิล
ไหนเอาเปียกอยู่ไหนแล้ว
น่ะกำลังลง
มันนอนอยู่มั้งพี่นนท์
น้ำไม่ลึกประมาณสักเอว อาสากู้ภัยนุ่นเสื้อเขียวนุ่น กู้ภัย <laughs> อย่าเพิ่งไหว้ดิโอ้โหตื้นๆเอง
โอ้ใช่เหรอดึกเหรอ
ไข่เก่า
ไข่พุ่นเลยพุ่นเลย
วันจันวานจันนวลวันทีเดียวโป้ง น้ำรูเลย
เฮ้ย
<laughs> ลอยเกยตื้นมาเลย <laughs> พี่เปียกมันลึกไหมน่ะ
ไม่ลึก
เฮ้ยพูดไปเล่นนี่แหมตีนตัวเองอยู่ผิวน้ำนู่น ตัวนี้น่าจะเอวอ่ะเอวไหมพี่เปียก เอวไหม ว้าย เขาบอกอยู่ว่ามันไม่น่าลึก
เฮ้ยเอ้าเฮ้ย
อะไร ทำไมไม่ได้ เชือกมันใหญ่
พี่เปียกตามสายไปเอาลูกดอกก่อน
เนี่ยพี่ โอ้ยเป็นข่าย
โอ้ย
เฮ้ยของเราก่อนด้วยรายแรก
ปล่อยลูกดอกมาก่อนไอของพี่ๆเขาก่อน
เอาหอยดิพี่
มีดอก
หอยอ่ะมีหอยอยู่อ่ะ
ยังไม่ได้เปียก
เอาหนึ่งราย
ไปก่อนเลย
พี่
เอาเบ็ดที่
โอ้ยังไงมันก็ติดอย่างเงี้ย
เดี๋ยวจะปลาไปบอกนี่ให้ มีดเดี๋ยวเพิ่งปลดลูกกับเจมส์เด้อ
เดี๋ยว เปียก เดี๋ยวนะเปียก อย่าเพิ่งปลดลูกดอกผมนะเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวปล่อยมีดไหลไปก่อน
เอามีดปล่อยไปเดี๋ยวมีดปล่อยไปแป๊บนึงแล้วตัดเลย เปียกอย่าเพิ่งนะเอาลูกเดี๋ยวมีดร้อยไปให้
เฮ้ยปลาไหลไปนู่นแล้ว เฮ้ยปลาหลุดแล้วเหรอ
ไม่ปลาแกปล่อยมาแล้วอยู่กับผมแล้ว
ปลาเก็บเหล็กให้ผมขึ้นมาด้วยนะ ไอ้นี่เลยที่เกาะไอ้นี่ผม
เปียกอย่าเพิ่งปล่อยพี่เดี๋ยวเอาเชือกแล้วไอ้ดึงมันขึ้นมา
พี่เปียกของผมนี่คือหลุดเลยใช่ไหม
เก็บไอ้นี่มาด้วยนะ
อ๋อหลุดแล้ว
ผมมาด้วยเดี๋ยว
ปล่อยไป
หลุด
เอาไกลตัดไปเลย
ไกลเก็บของ
ช่างละมา
พี่เปียก
นึกว่ายังติดอยู่นะ
ไม่หลุดแล้วพี่เปียกเอาปลาขึ้นไปด้วยนะ
เอายิงซ้ำเลย
<laughs> ไปโดนนะประมาณ3 โลกว่าๆนี่แหละ3 โลกว่าๆปลามันสวนน้ำขึ้นมาครับ ปลาชะโดปลาช่อนปลานิล
เอาอะไรมาเล็กหรอ
น้ำไม่ลึกฮะน้ำเพิ่งมาเมื่อวานนี้
มาแรกมันแดงตักแดงแดง
เอานะเสร็จกันแล้วนะไม่ได้ช่วยแล้วนะ
<laughs> ขึ้นปืนเลย
แล้วนะ
มัดไปเลยพี่
ประมาณ30 เมตร30 เมตร
ผมมันกัดไข่นะ
พี่เปียกขึ้นทางไหน อ่ะ ฮะ
เราดึงขึ้นนี่เลยจ้ะดึงขึ้นไปในสะพานเลยทำเลย
เฮ้ยพี่ถอนเท้าจริงไม่หนู เท้าไม่ติด
กี่โลอ่ะ
3 โลได้
อ๋อ โอเคแค่นี้ก่อนครับ โดเล็กเหรอ โดเล็กเลือดกระจายเลย อ๋อตัวไม่ใหญ่นึกว่า ขึ้นน้ำยังกับตัวยังกับเป็น
ขาดเลย
เฮ้ยขาดวะผมอะ
ไปโดนหัวกะโหลกไปโดนหัวกะโหลกมัน
สายอะไรโดนกะโหลก
เนี่ย
แล้วเหลือของใครน่ะ
ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
เปียก
ก่อนเอาข้างๆมาดิหัวกะโหลก
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละยิงใต้คางมันน่ะ
อยู่ข้างล่างจะลงไปเอาไงล่ะ
โดนป่ะพี่เปียกอ่ะ
ไม่รู้
นี่มันเบาจังอ่ะ
ไม่โดน
ไอ้นั่นมันบาด
เสียงออกไม่แรงเลย
น้ำมาตั้มปลาหน่อย
หน้าสายไหน
ดึงไม่ได้วะจะดึงสายขาดทันทีถ้าพันแบบเนี้ย
เปียกถ่ายให้หน่อยผมถ่ายอยู่
อะไรละตามดิ ผิด
ออกขวาอีก
ใช่ถือโทรศัพท์มันดิ เออ ไอ้เหี้ยซ้ำปลาตาย
ลองดิบุญนำ
ยิงปลาตายยิงปลาตายก็ไม่โดน
จะดูดิ
ชาติถือโทรศัพท์ถ่ายปลามันดิ
ปืนอะไรนะ
เห็นปลา
ซ้ำปลาตายอยู่
เดี๋ยวโทรศัพท์ก็หล่นน้ำ
โดนดิ
โอ้ยตาย
อย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึง
เออยก ลอยๆงั้นดิ
อย่านะปล่อย มันนอนลง
มาแล้วมั้ง
ไม่ได้
อย่าเพิ่งดึง
มันพัน
ก็มันหลุดมาเลยน่ะ
ขาด
มันพันอยู่ตรงปากกันน่ะ
โอ้กลางกระบาลไม่ขาดหรอก
กระโหลกจะบาดแล้วดิ
ไม่บาด
มันเข้าไปพันข้างในเฮ้ยต้องสามก่อน
มี
กระโหลกมันบาดเชื่อกูดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงซ้ำให้
ลูกมันตักอยู่ข้างใน
กระโหลกบาดขาด
เออยิงปลาเล็ง
เชื่อดิ
สายวิ่งวิ่ง
เหยื่อ ให้ป้อมไปยังไงเนี่ยเฮ้ย
เอานอนลงเอานอนลงเอานอนลง
เกมมีเบอร์
มานะลุง
เกมมีเบอร์ป้อมไหม
เออ
เออ
เฮ้ย
โดนเปล่า
เรียบร้อยเรียบร้อย
ผมโดนกากบาลเลยคุณ
ธรรมะโอ้โห
ปืนธรรมะ
ไม่ป่านี่เหรอ
ไม่ใช่เมื่อกี้ผมก็ใส่แล้ว
โดน
โอ้ยตัวนี้เละว่ะ
ไม่โดน
เจ๊ปล่อย
ดึงเลย
ให้ช่างละเขาดึงมา
โอ้ยของผม
ให้เจมส์ดึงก่อนดิของ
ลุด
ทางร้านไม่โดน
เจ๊ปล่อย
โดน
มันจะไม่โดนยังไงหรอก
ช่างละโดน
ให้เจมส์ดึงก่อนดิถ้าเจมส์ไม่นั่นเดี๋ยวของพี่ลาก็ดึงได้
เจมดึงก่อน
ดึง
เลย
ดึงเลยเจมดึงเลยของผม
เจมส์ดึงให้ขาดไปเลย
ถ่วงไว้
เออ
เออ
หลุดแล้ว
จบตาย
ไป
เจมดึงขึ้นเลย
ยังรวยอ่ะเอา
ขึ้น
ของผมประคองให้
ยางทั่ว
เฮ้ยไม่ <laughs> ไป
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้วันนี้วัน
โอ้ม้วนกันไม่ทันเลยอ่ะ
นี้วันหยุดที่เสือนี่หว่า
ซ้ำประมาณ 800
ไม่ทำงานใช่ไหม
วันนี้ไม่ได้ทำครับวันนี้หยุด2 วัน
เอาไปถ่าย
ขึ้นยางเลย
โอ้หัว
โอ้โห รีบมาก็นะไว้วันนี้ได้ทำแล้ว
ไหนล่ะ
ถ่ายปลาให้ได้
เอิร์ธไม่โดนเฮ้ยโอ้โหโดนดิวะ
ไหนล่ะมั่ว
ก็แผลไม่มีเนี่ย
มีสองแผลเอง
มาถาก
เลือดกระจายเลยขอยเอิร์ธอ่ะ
อ๋อของอันนี้ของช่างไงของช่างละโดนของไอเอิร์ธไง
ขอยเอิร์ธเลือดกระจายเลย
เอิร์ธแล้ว มึงขาดไปได้ยังไงวะ
หัวกะโหลกก็ดิ หัวกะโหลกบาด
เฮ้ยลูกขาดเลยเหรอ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมเอาลูกมาให้
ไม่ใช่ขาดเลยเหรอ
เดี๋ยวลูกเหรอ
มีป่ะ
มีลูกเปล่า
เออเท่านี้เลยว่ะ เล็กกว่านี้หน่อยมันโผล่เมื่อกี้มันไม่
เออเอามาลูกเดียวดิ
วางตรงไหน
ลูกเดียวแล้วโอ้แล้ว
ว้ายปืนธรรมะยิงไปไหนเลย
ไหลมาเลย ไหลเลยเมื่อเช้า
ปืนธรรมะซ้ำไปไหนไม่รู้ปืนธรรมะ
บอกว่า
จะแวะมาดู
นำ
พระก็ไม่ได้ของ
ไปกราบไปคล้องพระมาเลย
ครับผลงานวันนี้ ก็ปลาช่อนใหญ่ไซส์โล ตัวหนึ่งแล้วก็ใช้ประมาณสัก8 ขีดตัวหนึ่งแล้วก็ ไอ้พวกไซส์แขนฮะ ใช้พวก2ตัวโล3ตัวโลอยู่5ตัวแล้วก็ปลานิล ส่วนปลาชะโดที่ยิงได้ขายไปแล้วมันตัวนั้นอยู่ที่3โล ก็พอดีเขาอยากจะได้เอาไป ทำกินก็ขายเขาโลละ50 บาทตัวนั้นก็150นี่ก็ผลงานของ วันนี้ ยิงกับพี่เปียก2คน ก็พอได้ฮะ ก็อยู่ที่มหาสอน พี่เปียกก็ แบ่งมาให้กินด้วย พอดีของพี่เขาเต็มตู้แล้ว ก็พอได้ฮะ น้ำมาใหม่ที่มหาสอน โอเคฮะก็พอได้กินครับวันนี้ครับสวัสดีครับ